ครับเจ้าไทย
ซ้ายมือ
จับตารับขวัญแม่น้อง อีกทั้งทรัพย์สินและที่ดินที่ดงการเงินการทองยก
ซ้ายมือประตู
เป็นประตูครับหมายเลข6เจ้าไผ่ขึ้นนำไปแล้วสมเงิน1-0
ยังถิ่นฐาน
การได้เปรียบของทางสมหงไปก่อนนะครับ
หมายเลขได้
เอาแล้วนะครับหมายเลข
5
เจ้า
ฟิว
ให้พ่อคุณได้เงิน
ความกดดันก็จะมาอยู่ที่เจ้าฟิวนะครับหมายเลข5
อีก
ยิงเพื่อเสมอ
คือพระขวัญแม่อีน้อง อีกทั้งทรัพย์สินและที่ดินที่ดงการเงินการทองยกให้น้องจัดการ จะอยู่ที่ไหน
เอาอีกแล้ว
เดีย
เอาอีกแล้ว
ว เอาแล้ว
ปีเตอร์คานช่วย
ปีเตอร์คานอีกแล้ว
แล้ว
เอาแล้ว
นุ่มลำบาก
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคนต่อไปส่งเงิน หมายเลข
ซอเซลเลยครับผม
8 หมายเลข8ครับผม
ยัน หมายเลข8เจ้าพี
ติดโควิดแล้วมัน
หมายเลข8เจ้าพียิงเพื่อขึ้นนำ
เข้ามาเห็นแล้ว
คาน
ไม่เข้าอีกแล้ว
อ้าว
เมื่อกี้ปีเตอร์คานอันนี้น่าจะโอลิเวอร์คานหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้สุดยอดคานแล้วโอ้ยสองคาน
โอ้ ช่วยชีวิตได้จริงๆนะครับคานเนี่ย
พ่อเป็นเหตุ
สองคานแล้วมาแล้ว ยิงเพื่อตีเสมอครับหมายเลข12สมบัติเจ้าโอม
ตาย
ยิงเพื่อเสมอครับยิงเพื่อเสมอ
ตาบอด
หมายเลข12เมื่อวานเนี่ยก็ชนคานเหมือนกันนะครับ
จะหายถ้ามันตายตึงแบบขึ้น
เสมอ 1-1 ครับเอาแล้วคนที่ 3 วัดใจกันคนที่3แล้วคนสุดท้ายคนที่3หมายเลขอะไร
ประตูต่อหนึ่งนะครับ หมายเลข9
หมายเลข9
เจ้า
เก๋า
เก๋านะครับ
ลวดไปแอว ว่า
เอาส้มใครหล่น
ขอบคุณก่อนตตีนะใจ
จะยิงเพื่อขึ้นนำก่อนได้หรือไม่
เพื่อขึ้นน
เจ้าของคุณเนอร์สวัสดีน้องสาวด้วยนะครับแอนนาภาคสองเล่นมาได้นะครับ
ำโอเค เอาแล้ว เอาแล้วขึ้นนำแล้ว
ความกดดันก็จะต้องเป็นของฝั่งของทางสมป้า
สมบัติ มาแล้วสมบัติหมายเลข
นอ
หมายเลข10นะ
ไอเล่นแบบได้
เจ้า
จอบ
สอง
จ๊อบ
อ้าวยิงเพื่อเสมอ
เสมอ
ยิงเพื่อเสมอถ้าไม่เข้า
ถ้ายิงลูกนี้ไม่เข้าตกรอบเลยนะครับ
ถ้าไม่เข้าจบแน่นอนว่าง่ายยิงเพื่อเสมอ ไม่น่าเลย
เอาจนได้